ทุกคนครับช่วยกันกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ไม่งั้นผมจะโดนฮีบานหรือเอเลี่ยนฆ่าตายทุกคนมันจะเผาผมแล้ว
กดไลค์เร็วจะไม่อยากให้มันเผาฮ่า
เซนครับ Official
ไปเพื่อนวันนี้นะเรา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 จะกลับบ้านไปเมากันดีกว่านะเพื่อนเออแต่ว่าทำไมทางนี้
ไปแล้วจะไปมาเลเจเมา
ทางนี้มันแปลกๆเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเขียดูข้างหน้าดิคืออะไรวะน่ะ
อะไรอ่ะ เอ้ยไฟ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 
เฮ้ยไฟไฟไฟเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันแปลกๆเฮ้ยทำไมมันมันเหมือนหลุมอุกกาบาตอะไรสักอย่างเลยว่ะเห็นป่ะข้างหน้า
ใช่เหรอ
เฮ้ยไปดูเออไม่รู้เหมือนกันอะไรไม่รู้เฮ้ยดูดิหรือหรือว่าจะหรือว่าจะเป็นสัญญาณของเอเลี่ยนวะ
ไฟ ไฟไฟลุก อ่าเป็นไปได้นะ
ดูดิ หุยสมบัติเต็มเลยเงิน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 เต็มไปหมดเลยว่ะเพื่อนดูดิ
เงิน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 
ว้าวเงินเต็มไปหมดเลย
เก็บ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 
เออเงินเต็มไปหมดเงินเงินทุกอย่างมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่เงินมีแต่ทองโอ้โหโอ้เดี๋ยวฉันจะขุดเงินนะฉันจะเก็บเงินเก็บทองแล้วก็เก็บเงินแล้วก็เก็บทองไงเพื่อฉันจะได้รวยอะไรไงฉันไม่แต่รวยรวยรวยเฮ้ยแต่ว่าเพื่อนมาดูนี่ดิข้างหน้ามันมีเหมือนเป็นอะไรไม่รู้ว่าเป็นประตูอะไรสักอย่างแน่เลยอ่ะเป็นเหมือนเป็นบ้านประตูอะไรสักอย่างเห็นปะข้างหน้า
ยอ อะไรอ่ะ ใช่เหรอ
เออเต็มไปหมดเลยไม่รู้กันเฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
เฮ้ยนี่คืออะไรเนี่ย
นี่ไงซารุกิ
ไม่ใช่ดูนี่มันเหมือนเป็นนาฬิกาสักอย่างอ่ะนาฬิกาอะไรวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยมันใส่มือฉันไปแล้วมันใส่มือฉันไปแล้วเห็นไหมเนี่ย
เอ้า นายใส่นายใส่เองไม่ใช่เหรอถอดออกดิ
ไม่มันใส่เองเนี่ย มัน
ถอดออกถอดออก
ถอดไม่ได้มันตึงเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ยเอ้ยเสียงอะไร
เฮ้ย มันมันมีเสียงอะไรด้วยไม่รู้ดูดิ
เจนทำอะไร
ไม่รู้ดิ
มันจะระเบิดไหม
เออไม่รู้อ่ะมันเป็นเหมือนนาฬิกาอะไรสักอย่างอะนะเหมือนแฟชั่นแต่ไม่สนใจเลยไปดูข้างหน้าดีกว่าเนี่ยเฮ้ยข้างหน้านี่มันอะไรเนี่ยเหมือนเป็นบ้านแต่ละบ้านเลยว่ะทุกดูดิเห็นปะแกไปดูเห็นปะลองเข้าไปไหมเฮ้ยลอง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 เดินไปดูไปไปหนึ่งสองสามไปเพื่อน
เอาคนเท่เลยว่ะ เอาว่ะไป หนึ่งสองสาม เออเออ
นี่เราอยู่เราฉันว่าเราอยู่ในยานเอเลี่ยนได้เลยว่ะเพื่อนใช่ปะดูดิมีที่กระโดดด้วยเฮ้ยโอ้
มืดจัง โอ้ย โอ้ยตัว
ฉันฉันโดดโคตรสูงเลยฉันอยากรู้ว่านาฬิกาฉันทำอะไรได้เดี๋ยวค่อยมันช่างมันเดี๋ยวค่อยค่อยดูแล้วกันอาจจะแปลงร่างได้ก็ได้นะไปลองดูชุบปุ๊บ
ใช่เหรอ นาฬิกาแฟชั่นมันแปลงร่างได้ไง
เออดูดิอุ้ยเหมือนเราอยู่ในด่านเอเลี่ยนเลยว่ะเพื่อนดูดิด่านแรกชุบลองโดดดูตัวสูงมากเลยอ่ะดูไหมวู้ฮู้
ว้าว โอ้โห
ด่านนี้เหมือนเป็นด่านเป็นปลากลัวนะดูดิโอ้โหสูงจัดๆเลยว่ะ
โอ้ยล่วงล่วงล่วง
ดูดิว้าวสูงมาก สูงมากๆเลย
ระวังล่วงเพื่อน
ฮึบ โอเคฉันระวังอยู่โอ้ยโอ้ยล่วงโถ่เอ้ยฉันมาแล้วเพื่อนรอฉันแป๊บหนึ่งปุ๋ยฮึบฉันมาแล้ว
รออยู่เพื่อน
เฮ้ยฉันกระโดดข้ามไงมาแล้วเฮ้ยข้างบนมีกล่องด้วยเพื่อนเดี๋ยวนะ
เอ้ยกล่องกล่อง
ฉันต้องโดดเอากล่องอ่ะชึบเฮ้ยอ๋อต้อง
เอ้ย
น่าจะไปทางนู้นโอเค
เอ้ยทางนี้
ฉันว่าตอนนี้มันจะเก็บไม่ได้นะชึบ
กูจะโดดข้ามไปตุ๋ย
ชึบชึบโอเคฉันมาแล้วโอเคเก็บกล่องอุ้ยในนี้เหมือนเป็นชุดเอ้ยอย่าดัน
ระวังตกระวังตก
ในนี้มีในนี้มีชุดด้วยเพื่อนนี่นาไปฉันให้คนละครึ่งไปแล้วก็โดดไปเลยโอ้ยโดดไม่ถึงเอ้ยเอ้ยเอ้ยแต่มันมีสลามข้างล่างเพื่อนมีบล็อกสลามอยู่ข้างล่างอ่ะโดดดูโดดดูบล็อกสลาม
ไปแล้วเพื่อนตุ๋ย
เออสวยมากปุ๋ยสวยมากเลยปุ๋ยโอเคเพื่อนด่านต่อไปกันดีกว่าหนึ่งสองสาม let's go โอ้ยโอ้ยกินอะไรกินอะไรโอ้ยโอ้ยฉันโดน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 ไปหนึ่งไปหนึ่งโอ้ยฉันโดนฉันโดนฉันโดนโอ้ยฉันโดนช่วยด้วย help me
ดูไม่ได้
help me
ตุ๋ย
ไม่ได้แล้วโอ้ยฉันโดนฉันโดนเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยนาฬิกามันมันทำงานเองมันทำงานเองนาฬิกามันมีอะไรไม่รู้ด้วยขึ้นมาไปหนึ่งนะเฮ้ยมันมีปุ่มให้กดด้วยว่ะหนึ่งสองสาม
แล้วเพื่อน อยู่อยู่เร็วเร็ว
ปึ๊บเฮ้ยเพื่อนฉันฉันร้อนร้อน hot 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 อุ้ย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 อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยฉันฉันฉันรู้สึกว่าฉันฉันมีไฟฉันมีไฟ เฮ้ยเพื่อนไปหนึ่งโอ้ยฉันกำลังช่วยฉันกำลังช่วยฉันกำลังช่วยอุ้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 ยโอเคเดี๋ยวไปหนึ่งไปหนึ่งเพื่อนไปหนึ่งอุ้ยอุ้ยฉีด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 
มีปืนไหมไม่ขอยืมปืนก่อนปืนปืนปืน
ฉีดฉีด เออได้ได้ได้ไปหนึ่งตอนนี้ไฟเต็มตัวเลยไฟเต็มไปหมดเลยเออปืนเหรออ่ะลองใช้ดิดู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 เฮ้ยฉันกำลังช่วย เพื่อนไปไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมีนี่เนี่ยมีปุ่มด้วยเพื่อนไปหนึ่งฮึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันไปฉันฉันฉันมีไฟเต็มตัวเลยเนี่ยโอ้ยฉันกำลังฉีดฉันกำลังฉีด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 ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
มาเพื่อนมาเพื่อนมาเจอเพื่อน
โอ้ย มาแล้ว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 เฮ้ยเพื่อนดูดิทำไมร่างกายฉันเป็นตัวอะไรกันแน่วะเนี่ย
แกเป็นไง แกเป็นเอเลี่ยน
ฉันฉันคือเอเลี่ยนเหรอ
ฉัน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 
เฮ้ย ฉันปล่อยควันได้ด้วยเฮ้ยฉันเองนี่ฉันเอง
แกเป็นคนใช่ไหม
เฮ้ย ฉันเป็นคนเอ้ยฉันได้อะไรมาไม่รู้ดูเอาไปดิเฮ้ยเพื่อนดูดิฉันกลายเป็นไฟหมดแล้วดูดิฉันโคตรเท่เลยฉันปล่อยไฟได้ด้วยเออช่างมันเถอะแต่ว่าเจ๋งมากเลยไปไปเราไปด่านต่อไปดีกว่าไปเพื่อน
คืออะไรวะ ไป
ไปไปโอ้ยรู้สึกมึนๆจังเลยไปหนึ่งสองสาม let's go
โอ้ที่เดิม
ที่ไหนวะเนี่ยเอ้ยแต่ฉันกลายเป็นคนด้วยเพื่อนดูดิหุย
เฮ้ยแกเป็นคนแล้วเหรอ
จะบอกว่านาฬิกานี้มันสามารถทำให้ฉันแปลงร่างได้ด้วยเพื่อนดูดิโคตรเจ๋งเลยว่าเออ
บ้าแค่นาฬิกา เฮ้ยตอนไหนตอนไหนเลือดฉันเห็นด้วยเฮ้ยแก
เออดีดีดีไปไปเพื่อนไปมามาตามมาตามต่อไปอันนี้รู้สึกเหมือนจะเป็นไฟไฟนะไปสามสองหนึ่ง let's go มืดไปหมดเลยเว้ยเฮ้ยเพื่อนด่านนี้เป็นด่านสีเขียวเฮ้ยสวัสดีครับคุณลุงสวัสดีฮะฮัลโหลโลโล
โอ้ยโอ้ยมืด โอ้ย ฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ยเหมือนฉันว่านะเราต้องเอาของมาแลกกับมันแน่เลยนะเพื่อที่เราจะได้กระดาษอะไรมาสักอย่างแล้วก็ได้ปืนด้วยเพื่อนปืนเพิ่มมานะ
โอ้ยโอ้ยปืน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 
เพื่อนจำไว้นะเอ่อที่เหมือนจะเป็นเครื่องขนมปังอ๋อนี่ที่ปิ้งที่ปิ้งขนมปังแล้วก็อะไรเนี่ยเออหัวปลา
ปิ้งเครื่องปิ้งขนมปัง ตุ๊กตาปะ
ตุ๊กตาแล้วก็หัวซอมบี้แล้วก็หนังสือที่ปลาปลาเต้าปลาปลาปลาเป้า
เป้า เป้าเป้า
แล้วก็พื้นสีน้ำเงินโอเคเฮ้ยนี่ไงเครื่องปิ้งขนมปังเจอแล้ว
โอเค เครื่องปิ้งขนมปังอ่ะไปเอาไปเอาเลย
เจอแล้วหนึ่งอันอะไรไม่เลขเออเออหัวซอมบี้ปลาเป้า
อ่ามา ปลาเป้า
หัวซอมบี้ปลาเป้าใช่ไหมหัวซอมบี้ปลาเป้าแล้วก็ตุ๊กตาน่าจะอยู่ข้างบนหรือเปล่าไปดูไหม
ไปต่อไปดูชั้นบนนะ
ไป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 เนี่ยที่นี่มีอะไรบ้างไม่โอ้ยนี่ไงทางเข้าเนี่ยมันมีประตูลับบอกด้วยเอ้ยผมน้ำเงินเจอแล้ว
เอาไปต่อ นี่ไป
สวยงามหนังสือเจอ
หนังสือโอ้เรียบร้อยสบายบือ
แล้วไหนอะ
น่าจะหมดแล้วมั้ง
ตุ๊กตาตุ๊กตา
น่าจะหมดแล้วมั้ง ดูชั้นล่างเช็คชั้นล่าง
ชั้นล่างเหรอมีห้องลับเปล่าดูดีๆเด้อมีห้องดีแต่ว่านะมันต้องมีเฮ้ยไหนห้องลับจริงวะไหนชึบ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 ไม่เห็นมีเลยว่ะเพื่อน
เฮ้ยนี่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มีไหมมีไหมเอาข้างบนดูเฮ้ยอะไรอะเข้าได้ไงอะเฮ้ย
อุ้ย
มีห้องลับจริงด้วย
แล้วได้ปุ๋ย
เฮ้ยเฮ้ยในปุ๋ยสักกระปุ๋ย
อุ้ย มันที่ไหนมาปุ๋ย
โอ้ที่นี่เหมือนเป็นเขาวงกตสักอย่างอ่ะเพื่อนอุ้ยนี่มีของด้วย
กล่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้เอ้ยหัวซอมบี้เจอแล้ว
เอาปุ๋ยดิปุ๋ย
เหลือเป็นเหลือแค่ตุ๊กตาปะ
เออน่าจะเหลือแค่ตุ๊กตาปะ
เจอไหมเจอไหมในนี้มีไหมไปไปไปกลับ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 
หรือว่ามันอยู่ในถังขยะวะ
เอ้ยในถังขยะเออว่ะเฮ้ยเราไม่ได้ค้นขยะค้นตู้เลยนี่หว่าใช่ไหม
เขาทิ้งเขา เออเราคุณคุณคุณมีปะวะ
ไหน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 ค้นตรงนี้ก่อนค้นเกะค้นเฮ้ยนี่ถังขยะนี่ไงเจอแล้วครบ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 โอเคแลกมา
เออสเก็ตสวยแรกแรกแรก
แลกเป็นหนังสือแลกเป็นกระดาษหนึ่งกระดาษสองสามสี่เฮ้ยหรือปลาเป้าอ่ะน่าจะมีปลาเป้าไหม
ป่าเป้าเหรอ
ปลาเป้าปลาเป้าปลาเป้า
อยู่แถวไหนวะ
ข้างบนเราเจอเปล่าวะปลาเป้าเหรอปลาเป้าปลาเป้าอะไรอะไร
เพื่อน เพื่อน นายนายไปไหนอะ
ทำไมนายเจอเหรอ
นี่ตรงนี้
อ๋อทำไมฉันตาบอดเนี่ยโทษทีฉันถั่วฉันตาถั่วโอเคเจอแล้วนี่ไงโอเคนายนายเอานี่ไปนายเอาปืนเอาปืนเก่าฉันไปฉันอยากได้ปืนใหม่
เอา นี่เลยโดนตุ๋ย โอ้ยโอ้ยปืนใหม่ปืนปืนเจ๋ง
โอเค แล้วก็เดี๋ยวฉันฉันอ่านกระดาษก่อนนะกระดาษเหมือนมันเป็นตัวเลขนะเพื่อนเราจะเรียงมันจะเรียงยังไงเนี่ยแรกอันนี้ใบที่สองแล้วก็แล้วก็ใบสามใบสี่โอเคหนึ่งแปดสองศูนย์เอ้ยหนึ่งแปดศูนย์สองศูนย์ประมาณน่าจะศูนย์สองไม่ก็สองศูนย์เพื่อนเราเปิดดูโอเค
โอ้ย อุ้ยอุ้ยทำมี่เร็วมาก
ฉันลองเข้าไปดูครับหนึ่งแปด ศูนย์สองผิดโอเคหนึ่งแปดสองศูนย์เฮ้ยถูกเว้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็วโอ้ยฉันนี่โคตรเก่งฉลาดมากเลยว่ะ
ไปเลยเพื่อน วู
ฉลาดเกินฉลาดเกินเบื่อเบื่อเบื่อฉลาดเกินเว้ยเฮ้ยเพื่อน
้ ฉลาด เก่งจริงไม่โดนเลยไม่โดนตุ๋ย
มีด่านต่อไปด้วยไปหนึ่ง
ไป
สองสาม let's go
วู้
เฮ้ยเพื่อนเอเลี่ยน ทำไมมันมีสองตาวะเหมือนตัวนี้มันมีตาเดียวไม่ใช่เหรอวะทุกคนครับไอตัวนี้มันมีกี่ตาทุกคนลองคอมเมนต์หน่อยไอไม้ว่าซาสกี้เนี่ยทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวพึ่งเลยเพื่อนฉันจะปกป้องนายเองด้วยกันพอไหม
มันมีสองตาไหมเหรอ เฮ้ย
เฮ้ยไอตัวนี้น้ำแข็งน่าน่าสนใจฉันลองแปลร่างดูหนึ่งสามฮึบ เฮ้ยเอาเอาเออฉัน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 กดปุ่มผิดนะเอาใหม่ฮึบ
อ้าว เอาเอาตกใจ
ฮึบเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยถึงแล้วขึ้นนะตัวใหญ่ขึ้น
ฉันคือ โอ้ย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 
เอาเอาเอา
โอ้ยฉันต้องก้มเออฉันฉันเหมือนฉันเป็นน้ำแข็งมาเพื่อนใช่ปะใช่ว่าฉันรู้สึกว่าฉันถึกมากเลยไอวอเฮ้ยเฮ้ย
น้ำแข็งเหรอไม่ใช่ไดมอนด์นะ เฮ้ย
เฮ้ยฉันสามารถวางไอวอได้เพื่อนไปหนึ่งนะเดี๋ยวฉันจะวางเดี๋ยวฉันจะวางเป็นพื้นให้นายข้ามไปแล้วกันเพื่อน
โอ้ยนะติดนะติด
โอ้โอ้ยฉันติดหัวฉันติดหัวเฮ้ยน้ำแข็งฉันละลายด้วยด้วยเนี่ยเฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะไม่นึงนะฉันนี่โอ้ยเออโทษทีเพื่อนมันเป็นน้ำแข็งป้องกันอ่ะนะใช่ฉันเป็นตัวสีฟ้าเดี๋ยวฉันลองปาอะไรดิเฮ้ย
ว้าว เฮ้ย นายเป็นเด็กสีฟ้าเหรอ โอ้ยโดนโดนจัด
ฉันสามารถปาเพชรได้ด้วยเพื่อนดูดูดูฮึบนี่อ่ะปาเพชรไป
อุ้ย ป่าป่าป่ามาเยอะเลยป่าป่าไม้ชั้นเยอะเลยป่าไม้ชั้นเยอะป่าไม้ชั้นเยอะ
ดูดูนี่อ่ะปาเพชรไปฮึบ เดี๋ยวเดี๋ยวนายต้องการเพชรเหรอไม่เอาฉันจะปาใส่พวกมันนี่ปาเพชรใส่มันเฮ้ยชุบมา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 ดิมาดิพวกกระจอกมาเลยมาเลยมาเด้อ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 นี่ฉันตีมันก็ตายแล้วเนี่ยตีมันนี่นี่นี่
เออ โอ้ยมันตีแรงกัน
ฉันฉันมืออ๋อมือฉันสามารถกดเป็นมือมือมือฉันสามารถขยับได้ด้วยถ้าฉันกดปุ่มนี่ไงมือฉันเป็นเพชรตอนเนี้ยตีเพชรแล้วแล้วแรงขึ้นตีแรงขึ้น
ฉันช่วยอยู่ อุ้ยอุ้ยโดนเผาโดนเผา เออ นายจัดนายสู้ของมันเลย
วางไอวอนี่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 ฉันมีไอวอด้วยนี่
Narrator,
นี่มาดิมาดิ เฮ้ยเสียงใครวะเฮ้ย
narrates all.
เอ้ย
นี่เล่นดิออบเฮ้ยมาดิมาดิอู้ฉันถึกมากเลย
Narrator, off.
เออ
เพื่อนดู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 
ฉันสู้อยู่ฉันอยู่
มาดิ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 มามานี่นี่นี่วางไอวอขึ้นวางไอวอวางไอวอแล้วก็นัวแล้วก็นัวนี่ไอเลี่ยนเหรอมาตายหมดตายหมด
เออ มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว มันยัง
หมดแล้วหมดแล้วไหนไอวอเออฉันน่าจะขึ้นได้นะฉันต้องวางกำแพงขึ้นไปไปนึงฉันหาทางก่อนโอเคประมาณน่าจะตรงนี้ได้อยู่โอเคค่อยๆขึ้นไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปนึงโอเคได้แล้วเพื่อนนะตามต่อไปตรงไหนโอเคเจอทางแล้วไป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 
นายขึ้นมาได้ไหม ไปทางนี้ กลับขึ้นข้างบนกัน
ไป สามสองหนึ่งเอ้ยเออมันตัวใหญ่เกินนะเล็กไปฉันว่านะทุกๆครั้งทุกๆครั้งที่ฉันเอ่อเขาเรียกนะทุกๆครั้งที่ฉันกลายเป็นเอ่อวาร์ปฉันจะกลายเป็นคนเหรอนะไปไปนาต่อไป
เอ้ยเอ้ยนายกลายเป็นคนอีกแล้ว นายนายไม่ใช่คนเหรอ
เออฉันก็กลายเป็นเออฉันมาเถอะนะไปหนึ่งสองสามนาต่อไปฮึบเฮ้ยเพื่อนด่านนี้
ที่ไหนอะ
ฉันได้กลิ่นแปลกๆฉันได้กลิ่นมันศพว่ะไม่รู้สิแต่ฉันฉันเตรียมก่อนฉันเตรียมบางล่างเลยเฮ้ย
กิน กินตด เฮ้ยเปลี่ยนมาล่างเหรอ
แต่ว่านาฬิกาฉันแปลกๆไว้มันมีแค่สองตัวเองนะให้เลือกอ่ะเออ
อ้าว
ไม่รู้กันไปไปไปเอ้ยแต่ว่าเฮ้ยโหมีศพจริงด้วยว่ะฉันบอกแล้วว่ามีศพจริงๆเฮ้ยฉันตามนายไปอ่ะนายนายนายนำ
โอ้ย มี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 แต่ศพ
เอาศพศพโอ้มีแต่ศพมีศพมีแต่ทรงมีแต่ศพมีแต่ที่ไปไหนทำต่อไป
เฮ้ยมีลง
เฮ้ยมีลมมีลมมีลมเฮ้ยเพื่อนด่านนี้มันแปลกๆฉันได้กลิ่นเหมือน เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยเอเลี่ยนโอ้ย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 ไปหนึ่งไปหนึ่งฉันจะตายฉันจะตายแปลงร่างฮึบ
วิ่งไวมาก กระโดดกระโดด
เฮ้ยฉันเป็นตัวอะไรเนี่ยฉันเป็นตำรวจไฮเดี๋ยวไม่
เออเออ
ไม่มาดิมาดิไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเฮ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไม่ไหวไม่ไหวฉันฉันฉันปีนอยู่ฉันปีนอยู่
ไปไม่ไหวไม่ มันอยู่ไหนอ่ะ
ฉันปีนอยู่เฮ้ยดูนี่ดูนี่ดูนี่ดูแต่ฉันเลยเพื่อน
โอ้ยมันคิวมันแจ๋วคิวมันแจ๋ว
เฮ้ยฉันยิงนี่อ่ะ นี่อ่ะยิงเฮ้ยช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อยเฮ้ยช่วยยิงหน่อยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันมันวิ่งไวมากไวมาก
มันไวมากไวมาก มันไวมากโอ้ยมันจะตายมันจะฆ่าฉันมันจะฆ่าฉันมันจะฆ่าฉัน
เนี่ยมันมามัน
เฮ้ยฉันปืนยิงมันฉันฉันเอาปืนยิงมันฉันจะงัดหน้ามันคมๆอยู่ไหนนี่นี่มาดิมาดิโอ้
โอ้วิ่งไววิ่งไวมาก
มันฉันจับมันไม่ได้เลยเพื่อนฉันจับมันไม่ได้เลยเพื่อน
แล้วต้องหักมันแล้วต้อง
เพื่อนฉันจับมันไม่ได้เลยโอ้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 ยมาดิมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
นายต้อง เออเออเออ
มาเด้อแสบๆมาเด้อแสบๆมาเด้อมาเด้อมาเลยมาเลยเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเกียร์ทำไมฉันกลายเป็นคนอะเนี่ย
เอาอะไรครับอะไรครับ เอ้ย
เฮ้ยนาฬิกาฉันเป็น error แน่เลยแต่ว่าฉันแปลงร่างได้ต่อเลยเพื่อนไปหนึ่ง
เออ
ฉันกำลังแปลงร่างฉันเลือกตัวก่อนแปลงร่าง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยแปลกๆตัวนี้เดี๋ยวทำไมหน้ามันแปลก
เฮ้ย นายเป็น นายเป็นเอ็กซ์เลส
ใช่เหรอไอ้ทะเลคืออะไรฉันกำลังวิ่งอยู่เพื่อนเห็นไหมฉันกำลังวิ่งอยู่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 
เออนายวิ่งไป นายวิ่ง นายทำอะไรอยู่ นายวิ่งทำไม
ฉันกำลังวิ่งอยู่ไม่รู้มันฉันมันมันเร็วมากเออตัวเมื่อกี้ไปไหนแล้ว
จุ๊บ หายไปแล้วอ๋อนี่
หายไปแล้วอ่ะไหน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 เฮ้ยฉันเจอแล้วฉันเจอแล้วอุ้ยฉันฉันอุ้ยฉันตีแรงมากฉันตีมันตายเลยเพื่อน
หนา
อุ้ยดูดิเพื่อนฉันวิ่งเร็วปะโอ้โห
ฉันเห็นแต่นายนายเป็นงานเงา
เออเฮ้ยฉันวิ่งเร็วมากดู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 เฮ้ยสามารถฉันสามารถลดความเร็วด้วยดูดู
โอ้ฉันอยากเป็นบ้างอ่ะฉันอยากเป็นเอเลี่ยน
โอ้โหฉันลดความเร็วโอ้ดูดูดูฉันวิ่งวิ่งดูดู
โอ้นายเอ๊ะเออตอนนายตอนนายวิ่งนายใส่หน้ากากด้วย
โอ้ยโอ้โอ้ฉันเพิ่มฉันสามารถเพิ่มฉันเพิ่มความเร็วได้ฉันเพิ่มความเร็วได้
โอ้ ทีนั้นทีนี้แคบไป
ดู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  ดูดิดูดิดูดู
โอ้
โอ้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 
โห
โอ้โอ้โอ้เพื่อนดูฉันมีคนเร็วโอ้โหฉันมีหน้ากากด้วยว่ะฉันเท่มากโอเคฉันฉันได้หอกสายฟ้ามาฉันได้อะไรไม่รู้ปืนน่าจะเป็นปืนมาเพื่อนเอาไปเลยฉันให้ฉันฉันฉันไม่จำเป็นแล้วว่ะฉันคือฮีโร่ใช่เพื่อนไปด่านต่อไปเดี๋ยวไปหนึ่งสองสามไปอะไรวะเนี่ยไปด่านต่อไปเพื่อนไปไปด่านท้ายเป็นเหมือนเป็นเอ่อคล้ายๆเพชรเหมือนกันนะสีเนี้ยไปสามสองหนึ่ง
ฮีโร่ นายเป็นฮีโร่
let's go เฮ้ยเพื่อนด่านต่อไปเฮ้ยฉันตัวนี้ฉันรู้จักตัวนี้มันมีชื่อว่าเอเลี่ยน
ตา
X แน่เลยเนี่ยเอ้ยใช่จริงด้วยดูดิเอเลี่ยน
ใช่เหรอ
X ใช่มันคือวีรบุรุษเอ่อมันคือตัวเอเลี่ยนที่อยู่ในอวกาศแล้วนะเพื่อนโอเคเพื่อนนี่แหละได้เวลาฮีโร่ฮึบ
เอาเลย
เลือกก่อนคนเลือกก่อนซุ่ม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  เฮ้ย
เฮ้ย
ฉันเป็นตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรตัวเล็กเลย
เฮ้ย เอ๊ะฉันเป็นตัวอะไรเนี่ย
นายตัวเล็กลงอ่ะเพื่อน
ไม่รู้แต่ว่าฉันรู้สึกฉันหิวมากเลยไปนึงนะฮึบฉันกินบล็อกได้ด้วยแหละเพื่อน
นี่ที่ไหนอะเพื่อน
แล้วฉันก็ขากถุยไงนี่ไง
อุ้ยเจ๋ง
นี่ไงขากถุยไปนึงเพื่อนฉันหลบดิฉันขอกินก่อน
เออเออเออ
ยึบ อ้าวอ้าวฉันกินนายไปเนี่ยเพื่อนสู้ๆฉันกินฉันต้องกินบล็อกอ่ะนี่ฉันกินบล็อกแล้วแล้วก็ขากถุย
เออ
ขากถุย
เออ
ขากถุยขากถุยโอ้ยเรื่องนี้มันไร้ประโยชน์มากเลยเพื่อนรอมาฉันเวลาฉันหมดแป๊บนึงไอ้เพื่อนเวลาฉันหมดแล้วฉันกำลังแปลงร่างนะหนึ่งสองสามฮึบ
คือทำไม โอเคเพื่อน
ฉันเป็นตัวอะไรอ่ะเอ้าฉันไม่แปลงร่างมาหนึ่งฉันเป็นตัวเองมาหนึ่งมามามาฮึบปึ๊กฉันเป็นตัวอะไรได้ฉันฉันเป็นกบถ้าทำฉันทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากไต่ฉันเดี๋ยวฉันดูว่าฉันทำอะไรได้มั้งเออฉันทำอะไรไม่ได้เลยนอกจาก
ช่วยฉันก่อน
ไต่ ฉันทำอะไรไม่ได้นอกจากไต่กำแพงอะเพื่อนเพื่อน
โอเคขอบคุณมาก
ฉันฉันทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากไต่กำแพงจริงๆเพื่อนฉันกำลังไต่กำแพง
น่าจะกลับ น่าจะกลับ
เออเร่งรอเวลาฉันหมดแป๊บนึงฉันไต่ฉันเป็นอะไรไม่ได้ฉันเป็น
มัน
game master ฉันได้แค่ไต่กำแพงอะนะเพื่อนรอฉันแป๊บนึงนะเพื่อนนะฉันฉันทำอะไรไม่ได้โอเครอบท้ายแล้วแปลงตัวอะไรก็ได้ให้ช่วยเพื่อนพอเอ้ยเอามาเล็งฉันแล้วเหรอได้แกแกเรายิงฉันแปลงร่างใช่ไหมล่ะมาเลยเฮ้ยอะไรเนี่ย
เพื่อมะเร็งนายแล้ว มะเร็งนายไป เฮ้ยอัพเกรดเหรอ
อัปเกรดได้เลยแต่ฉันไม่มีแล้วอัปเกรดฉันจะฆ่าแกมาเด้อมาเด้อมาเด้อแสบๆมาเด้อแสบๆมาเด้อมาเด้อ
มาเพื่อนมามา เพื่อน
อัปเกรดอัปเกรดปืนแรงขึ้นอ่ะ
อ้าว
อ่ะอ่ะฉันมันมันตายแล้วเพื่อน
เออ
มันตายแล้วเพื่อนว้าวไอ้สุดภารกิจเออ
เพื่อนแล้วกลับไงแล้วกลับไง
อ๋อฉันรู้แล้วฉันต้องแปลงร่างเป็นตัวอะไรที่บินได้รอฉันแป๊บโอ้เพื่อนฉันว่าทำไมตัวฉันแปลกๆฉันฉันกลายเป็นโฟอาร์ม
นายเป็นโฟอาร์มแต่นายมีสองแขน
ฉัน ฉันกลายโฟเอางี้เดี๋ยวอ๋อเป็นว่านะนายเกาะหลังฉันมาแล้วฉันจะปีนคาขึ้นปีนโอเคไหมเนี่ยฉันจะปีนแบบนี้เลยดูดูดูฉันฉันจะปีนขึ้นแบบนี้โอเคไหมแล้วนายเออนายนายเกาะหลังฉันมาไหม
โอเค โอเค แล้วเกาะจะเกาะอยู่ปะ
โอโอเคเกาะเกาะเลยเกาะยัง
เกาะเกาะ
โอเคโอเคฉันจะปีนแล้วนะไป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 กลับบ้านกัน
เรื่องราวมันเริ่มเมื่อตอนที่พบครั้งหนึ่งเอเลี่ยนประหลาด มันเพราะมือเขาที่แรงลึกลับเปลี่ยนแปลงเสียจนเกินคาด กับทรงพลังอย่างมากมายไม่ใช่เด็กน้อยที่ขี้ขลาดเป็นเบนเทน